ผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเอาชีวิตรอดบนบ้านต้นไม้ฝั่งนี้กับกับจุดชมวิวฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งเราจะเอาชีวิตรอดทั้งสองฝั่งนี้ครับส่วนเราตอนนี้นะครับ เรายืนอยู่ตรงที่สะพานนะครับ แล้วข้างล่างของเราตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นเมืองนะครับ แต่ตอนนี้ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เห็น แล้วแถมยังมีนี่ครับ ต้นไม้ที่น้องของเราทำไว้นะครับ ส่วนทางลงของเราเนี่ยก็ก็ลงอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่นี่นี่คือบันไดทางลงนะครับ แต่เราว่านะถ้าเกิดใครกลัว monster ขึ้นจะมาเข้าบ้านเราอย่างเงี้ย ทุกคนก็สามารถเอาไม้เนี่ยมาอุดรูได้เลยครับ แล้วก็ craft ประตู แล้วก็ craft ประตูมาเป็นที่แล้วก็เอามาปิดเอาไว้นะครับ นี่คือวิธีแก้ที่ไม่ให้ monster เข้ามานะครับ เอาล่ะตอนนี้เราก็ขอวางไม้แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ขอตัดกล้องแป๊บ
A few moments later.
นะครับทุกคนตอนนี้เราก็วางไม้เสร็จแล้วแต่แต่หนูเหมือนว่าข้างนอกจะวางประตูไม่ได้ครับ ก็ก็ช่างมันแต่เราขออนุญาตแปะทอดแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางครั้งคุณผู้ชมอาจจะกลัวว่า monster อาจจะมาเกิดหน้าบ้านเราอะไรอย่างนี้แล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถแปะทอดไปได้เลยนะครับโอเค ทีนี้ก็กลับเข้าบ้าน ตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราขอเก็บของแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้รู้เลือดของเราเออดูหลอดเลือดของเรามันเริ่มลดแล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกคนห้ามวิ่งเด็ดขาดเลยนะครับ อันนี้คือคำเตือนของ Minecraft ก็คือห้ามวิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นหลอดเลือดของเรามาจะลดลงนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเกิดไปวิ่งลืมจนได้ โอเค ต้องเดินธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดเจอ monster อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถวิ่งได้แต่ไม่ต้องกลัวหลอดเลือดจะหมดหน่อยนะครับ ตอนนี้ปื้อ เอ้ยเราตกใจน้อง อุ้ยน้องบินได้ ซึ่งเราก็มีปีกเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันมันต้องใช้กับพลุนะครับ ถึงจะบินได้ มาตอนนี้ เราก็ได้ diamond มานะครับ มา ส่วนฝั่งนี้ก็มีอาหารเพียบนะครับ ส่วนเตียงนอนก็วางไว้ก่อน แต่คุณผู้ชมเรามีคำเตือนมาครับอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาเราเวลาที่มันเป็นตอนมืดแล้วเนี่ย แล้วเราแล้วมันมี monster มาอยู่ใกล้ๆเราอะไรอย่างนี้ คุณผู้ชมจะไม่สามารถนอนได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด monster มันอยู่ใกล้นะคะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะคุณผู้ชมจะไม่สามารถนอนได้ก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับ เพราะว่าในโหมด Survival นี่ซอมบี้เนี่ยขอบอกเลยว่ามันอยู่ในตอนเช้าตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ ไม่แน่ว่า monster จะออกมาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการนี่แป๊บหนึ่งนะ ตัดคนตอนนี้มันก็ใกล้มืดแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าซอมบี้มันจะ น้องเราหลับแล้วเหรอ โอเคแล้วขอไปนอนด้วยดีกว่า แล้วเตียงเราแล้ว มานอน แต่เตียงเราไม่มีค่ะว่าเราสร้างไปแล้ว อ๋อ ปื๊บกระโดดข้ามนี่ไง น้องตกใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ กระโดดข้ามน้องอย่างนั้น มามานอนกัน
Two thousand years later.
มาตอนนี้เป็น ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าสดใส อ้าว แล้วน้องจะเอาเตียงมาบังอีกทำไม เอ้ย ขอโทษ อ้าว ไม่ได้ตั้งใจ อืม ดูเหมือนตอนนี้ monster จะไม่มา จะยังไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเออทำการ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตตัดกล้องแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้น้องเราตาย
Later.
ผู้ชมครับ ตอนนี้เราเห็นพ่อค้าข้างล่างนะครับ กับไม้ที่มีใครสร้างอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่แน่ว่าน้องเราสร้างไว้หรือเปล่า เพราะว่านี่มันไม่ใช่แมปเรานะ ตอนนี้น้องเรามาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นะครับ มาตอนนี้น้องมีไฟแชทด้วย ไม่แน่ว่าหยิบมาจากไหน มา อืม มีอะไรน่าสนใจอีกหรือเปล่า บวก monster เอ้ย ไม่แน่ ไม่แน่ว่า monster จะมาหรือเปล่า เพราะว่า บ้าน บ้านข้างใต้บ้านเราเนี่ยมันจะเป็นเหมืองที่ขนาดใหญ่นะครับ แต่ แต่ไม่เป็นอะไรครับว่าน้องเราอุด อุดไม่ให้ แบบอุดไม่ให้ monster มานะครับ ก็ ก็แสดงว่าชีวิตเราปลอดภัย อืม ไม่มีอะไร ก็เอาเป็นว่าขอตัว เอาเป็นว่าก็ขอทำอัดคลิปประมาณนี้นะครับ จะถ้าเกิด ทุกคนอยากให้เราทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ขอตัวลาประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย เอาเอ้ยไม่ไม่ไม่ ขอโทษด้วยนะน้อง แต่ผมต้องไปแล้ว บาย